สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้ยจะพามารู้จักกับพี่เป้ร้อยเอกเปรมินทร์ กุดแถลง พี่นักบินนักบินคนเก่งแห่งกองทัพบก ที่ได้มาร่วมปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพสหประชาชาติของเรากันนะคะสำหรับพี่เป้ร้อยเอกเปรมินทร์ กุดแถลง ผู้สังเกตการทางทหารสหประชาชาติในภารกิจ UNMOGIP ปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน แรงบันดาลใจจากนักบินบล สองเก้าห้า กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบก สู่การสมัครเข้าร่วมในภารกิจคณะผู้สังเกตการทางทหารของสหประชาชาติ สาธารณรัฐอินเดีย และสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน หรือ UNMOGIP ซึ่งเป็นภารกิจรักษาสันติภาพแบบดั้งเดิม หรือ Traditional Mission ที่ก่อตั้งขึ้นบนดินแดนเทือกเขาสูงอุดมไปด้วยทรัพยากรน้ำ และมีความสำคัญอย่างยิ่งในด้านภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจากมีพรมแดนติดต่อกับประเทศจีน ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัฐที่ยาวนานนี้ นับตั้งแต่อินเดียและปากีสถานได้รับเอกราชจากอังกฤษ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งปีต่อมา ในเดือนมกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สหประชาชาติได้จัดส่งเจ้าหน้าที่สหประชาชาติเข้าสังเกตการณ์ในพื้นที่ความขัดแย้งภายใต้ชื่อ United Nations Commission for India and Pakistan หรือ UNCIP และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้ขยายผลการปฏิบัติและเพิ่มมาตรการควบคุมพื้นที่ โดยจัดส่งคณะผู้สังเกตการทางทหารคณะแรกเข้าปฏิบัติงานในนาม United Nations Military Observer Group in India and Pakistan หรือ UNMOGIP ซึ่งมีภารกิจหลักในการสังเกตการการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมาตรการป้องกัน และป้องปรามและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนพลเรือนในพื้นที่ ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อร่วมเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคง เรามาฟังความรู้สึกของพี่เป้กันดีกว่าค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กระผมร้อยเอกเปรมินทร์ กุดแถลง สังกัดกองทัพบก เป็นผู้สังเกตการณ์ทางทหารของสหประชาชาติ ในภารกิจผู้สังเกตการณ์ทางทหารของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานและประเทศอินเดียครับสำหรับเหตุผลในการที่เข้าร่วมตัดสินใจในภารกิจนี้ครับ ก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมผมอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นนะครับทำเพื่อเมื่อการเป็นทหารก็อยากทำอะไรที่ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงๆ ก็เลย ตัดสินใจร่วมเข้ารับภารกิจนี้ครับสำหรับการปฏิบัติภารกิจส่วนใหญ่นะครับ หน้าที่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะออกลาดอ่าออกลาดตระเวนออกดูสถานการณ์ต่างๆ ตามจุดสังเกตการณ์ต่างๆ ที่กำหนดขึ้นครับเพื่อดูว่าทั้งสองประเทศครับทั้งปากีสถานและอินเดียมีการละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงหรือไม่ครับ และเราก็จะเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านครับตามที่ต่างๆ เพื่อถามถึงสารทุกข์สุขดิบของเขา แล้วก็ ถามถึงปัญหาของเขาแล้วก็ถามถึงสถานการณ์ทั่วๆไปนะครับว่า มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรหรือเปล่าครับ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้แน่นอนครับว่า ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็คือเราได้ทำงานร่วมกับ มิตรประเทศหลากหลายประเทศนะครับ เราได้มีโอกาสฝึกฝนพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการ ทักษะภาษาอังกฤษหรือได้มีโอกาสฝึกการหาข่าวครับ ซึ่ง น่าจะมีสามารถไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติ รับราชการในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ